ไม่ให้ตา
สวัสดีค่ะ มากินไก่ เค เอฟ ซี กันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบัวค่ะ
พี่นุ้ยค่ะ ทำไมมืดมืด
ไก่ เค เอฟ ซีจ้า
มากินไข่ไก่ เอ้ย มากินไข่ไก่ <laughs> มากินไก่ เค เอฟ ซี กันค่ะ
อันไหนจ๊ะนี้
ไอ้น้ำสไปซ์ตรงนี้เนาะ
เดินทางฟังไม่มี
ไม่ได้ตัดผมให้ไม่ได้ตัด
เอาวิวจับมาพี่นุ้ย
เอาลูกไว้ตรงนั้น
ขอชิ้นหนึ่ง
อืมกินเลย ไม่เผ็ดมากหรอกบัวกินได้ เอาไปให้ตาชิ้นหนึ่งเอาชิ้นไหนดี ตากินไม่เยอะหรอก กินน้อยๆ แกก็แกะ แกก็แกะได้อยู่เนาะ มีเนื้อเยอะ ไม่จะเอาน่องให้
เผ็ดไหมคะ
ยังไม่ทันกินเลย
อืม
ให้พี่นุ้ยด้วย
สไป
สไปอ่ะ
สไป
พี่ทานมีการเนี่ยเอา
เดี๋ยวเอาไก่ไปให้ตาก่อนนะคะ
อร่อยมาก ไม่ทาน
ไปดูกันค่ะ
กินเค้ก
ไม่เผ็ดมากนะพี่นุ้ยมันเปรี้ยวๆ
อืมก็กินได้บัวมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น เดี๋ยวเอาไก่ไปให้ตาก่อนนะคะ ค่ะตามไป เอาไก่ไปให้ตา
ผู้ที่มีจิตเมตตา กำหนดรู้วาระจิตว่าเด็กคนนี้ต่อไปภายภาคหน้าจะต้องพ้นอย่างเรา แล้วก็จะเป็นผู้นำต้องเดินตามด้วยนะ การเดินจงกรมสอนศิษย์ผู้เยาว์เป็นไปอย่างขมักเขม้น
โคนไก่
เวลาล่วงเลยไปจนบ่ายคล้อยถึงหยุด แล้วท่านก็พูดว่า
ซื้อเยอะอยู่มีเยอะอยู่
เออเธอจงพยายามทำอย่างนี้บ่อยๆ
อ่ากิน กินเล่นๆเฉยๆ
และเธอก็ต้องบวชเหมือนอย่างเราเนี่ยนะ นับได้ว่าเป็นมหากุศลของเด็กชายตัวน้อยๆ คนหนึ่งแห่งบ้านโคนคอน ที่ได้รับอุบายธรรมจากพระผู้สละโลกหันมาทำความเพียรอย่างสุดกำลัง
ซอสถ้าไม่จิ้มก็ไม่ต้องจิ้มนะ ซอสมะเขือเทศ
แล้วรางวัลแห่งความดีความงามก็คือความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
ให้ตากินนะคะให้ตากินไก่
บอกว่าเวลานั้นคิดอยากจะบวชตลอดเวลาแต่ยังบวชไม่ได้
นะคะตากินไก่อยู่นะคะ
เพราะการงานที่พ่อแม่มอบหมายนั้นออกจะล้นมือ
<laughs> ตากินไก่เค เอฟ ซี
ก็เลยต้องแอบทำความเพียรเช่นเวลาเดินทางไปติดต่อการค้า ก็อาศัยช่วงนั้นเดินจงกรมวนเข้าป่าก็ทำภาวนาไปเรื่อย ถ้าเลิกงานนั้นจะดีมาก
ใครพาไปตัดผมอ่ะ
คือเดินจงกรมไปมาที่ลานหน้าบ้าน
ใครพาไปตัดผม
แต่ว่าเลือกเอาตอนกลางคืน
อ๋อ ไปตัดไหนมา
เมื่อปฏิบัติแบบนี้ทุกวันก็ทำให้จิตฝักใฝ่ในธรรม
ร้านเดิมปะล่ะ
ต้องการจะบวชเรียนเป็นอย่างยิ่ง
อ๋อ ตัดสลอเลยนะ
นะ ท่านก็เกิดความมีจิตใจที่กล้าหาญเดินขึ้นไปบนบ้านแล้วก็
<laughs> อันนี้ยายนะคะ ยายทาน คนสวย ไหนชูสองนิ้วสิ
นี่
ชูสองนิ้วให้ ให้คนดูหน่อย โอ้ อนุ้ยพูดภาษาระยองนะคะ นี่เป็นคนระยองพูดระยอง <laughs> นี่นะคะ ซื้อ เค เอฟ ซี มาให้คนแก่กับเด็กกิน คนโตก็กินด้วย อันนี้ก็เด็กกินอร่อยมากเลยนะคะ นี่ยายทานรอข้าวเหนียวนะคะ กินได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
กินได้ไหมไม่รู้
ฟิน
ไม่ มันต้องให้ร้อนไง ไม่ร้อนมันจะอร่อยเหรอ อ่ะ
เค เอฟ ซีข้าวเหนียว
ฟินอ่ะ
ฟินเลยนะคะ เด็กฟิน
ฟินเหรอ
อร่อย
แม่ชอบซอสมัน ถ้าไก่ เค เอฟ ซี ซอสเขามันอร่อย
ใช่ซอสอร่อย
เขาปรุงแต่งซอสเขาอร่อย
ออกไปซื้อปักทางมานะคะ ปักทางมีขาย เค เอฟ ซี บ้านเราเนาะ เราอยู่ในเมืองนะคะ บ้านเรา <laughs> ออกไปปักทางก็มีกินเลยนะคะ เค เอฟ ซี พิซซ่านะคะ
มีหมด
มีหมดเลย ตรงไหนอะ
ไก่หมุน
เค เอฟ ซี นะไม่ใช่ไก่ย่าง ไม่ใช่ไก่มุน
ไก่หมุนแน่เลย
ยายทานจะกินไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ อันนี้กิน เค เอฟ ซี กับข้าวเหนียว
ระยองว่าอะไรนะ
อร่อย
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 ยายทานหันมาหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ยายทานพูดระยองนะคะ ยายพูดระยอง เป็นคนระยอง
บัวล่ะแซ่บ
คนระยอง ฮิฮิ
บัวล่ะ
บัวคนที่ไหนเนี่ย
ขอนแก่น
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
อืม
แซ่บอีหลี
ฟินติเหรอบัว
สมใจอยาก
อืม กินไป สมใจอยาก
ใจอยากเลย
ถ้ากินเลยอ่ะมันจะอร่อย
เด็กใส่ชุดเท่เหมือนยายทาเลยนะคะไหนดูสิ
เออ เหมือนกันเลยคนละสี
ใส่คอกระเช้าเหมือนยายทาเลยนะคะ
<laughs> ลืมดูลืมสังเกต
นี่ยายทานใส่สีเขียว น้องใบบัวใส่สีม่วง
บัวไม่มี
ต้องซื้อหลายๆสีเนาะ
อืม
ให้มันใส่ มันใส่สบาย มันน่ารัก
มันเลือกมันอยากใส่เสื้อคอกระเช้าบอก
อืม
มันน้าใส่เสื้อเสื้ออะไรให้นะ
ลาพันเซล
หนูร้อน
ตูดหมึก
<laughs>
ซอสเหมือนหอมชีเลย หอมเดือดก็แค่นั้น
ฟินเหรอบัว
อ้ำซุปเปอร์วิ่ง
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ ซุปเปอร์วาเลนไทน์ อร่อยไหม พอกินได้หรืออร่อย อร่อย กินกับข้าวเหนียว
เห็นเด็กไหมคะ
ค่ะ
เด็กฟินค่ะ
นี่ของใครอ่ะ
ในกล้องเห็นเด็กไหม
ของเดีย
ของเดีย
เอาวิงแซ่บเธอ
โอ้ วิงแซ่บ วิงแซ่บ
วิงแซบจ้าแซบแซบเลยจ้า
นี่จะวิงแซ่บ
มันบอกมีมีสองอันให้พี่นุ้ยอันหนึ่งให้มันอันหนึ่งพี่เดียไม่ได้ไม่รู้
มันมีสี่อันมันมีนี่ไง นี่บัวนี่ไง
มีอีก กินไหมบัว
เดี๋ยวกินได้ไหมเราวิงแซบอะลูก
กินเลย
กินได้ไม่เผ็ดหรอก
นะ
อืมกินได้พอกินได้
ถ้าของมันอยากกิน
กินของ
ถ้าของมันไม่อยากกินเผ็ดนิดเดียวก็ไม่เอา
มันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่
อร่อยแบบมีคิดจิตนะ
กินเลย
กินเลยยาย
มีเยอะอยู่
กินไม่หมดหรอก
ว่าว่าหาแล้วแบบนี้
สิบกว่าชิ้น
อ๋อ
ชิ้นละประมาณสามสิบกว่าบาท
จ้ะ
มีเป๊ปซี่เลยไงมีเป๊ปซี่มีอะไรด้วย
ไก่ที่เดียวกับอีแท้
มากินไร้ก้นกันเลยซื้อมาเยอะไง
โทรหาแม่ยัง
เขาไม่กินถามเขาเมื่อกี้แล้ว เขาบอกเมื่อกี้เพิ่งกินไก่ไป
ตัดเลย
เดี๋ยวตาตังตัดผมหล่อเลย
ใครพาไปไหนน้องแมนเหรอ
อืมน้องแมนพาตัดตัดหล่อเลยเดี๋ยวจะตัดให้ยายทันตั้งแต่ที่ที่แล้วไม่ตัดเลย
อ่ะเนี่ย ซอส
ไม่เอาหรอ
พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ย
กินไหมหรอ
อืม
ไม่มีหรอก
จะตัดเลยเนี่ยกินเสร็จจะตัดเลย
ตัดด้วย สั้นๆ
เดียไม่ตัดหรอกยังหล่ออยู่ ซอยซอยข้างบนให้ซอย
ให้ไปเสียตังค์ไหม
ซอยแล้วก็
จะต้องไปเสียตังค์ไหมถามก่อน ถ้าไม่ตัดให้
นุ้ยตัดไม่สวยเลยก็ยังให้ตัดนะ
แล้วไง วันหนึ่งแทบไม่เจอหน้าคนกลัวเลย นั่นนะพี่นะ
อืม
แต่มันเซ็ตแต่มันเซ็ตผมมันก็ดูดีตอนที่หนูตัดตอนนั้นตัดไม่ตัดไม่เป็นนะนะ
อืมตัดไปเถอะ ไถๆไป
มั่ว
อาจจะสี่ห้ารอบเดี๋ยวก็คุ้นมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูตัดให้หมดหัวเลย
กลัวเลย
ให้ให้ไปบัวถ่ายให้เนาะ ไปตะเลียนถ่ายเลยไม่เจ็บหรอก
พี่เดียอย่ามาบ่นนะ <laughs> ออกบ้านไม่ได้แล้ว
มีน้ำอีกวะน่ะ
ก็โกนก็แค่
นี่ไง
ขอน้ำหน่อย
โกน
เอ้าเอา
ก็แค่โกน
นะกินไม่เยอะหรอกแค่คีบแค่นั้น
ไม่อยากเดี๋ยวกินผสมแค่นั้นแหละ
เด็กอิ่มแล้ว อ๋อไหนว่าอิ่ม
ไม่ให้ยายจิ้มมั่ง
ได้ไปแล้วไง
ไม่จืดชืด
ไม่จิ้มเนาะ
ไหนมันจิ้มอ่ะ
ไม่ชอบ กินเยอะนะยายทานกินเยอะนะ
มันเผ็ดหรือมันยังไง
ไม่ชอบกินซอสคนแก่อ่ะ
ฟันไม่มีทำไมชอบกินอะไรกรอบๆได้
ไม่เอามันจะแย่แล้ว
ก็ซอสมันเป็นน้ำน้ำ
อืม
จะทานว่ากรอบๆดีหนังอ่ะ
อืมกินแบบปิ้งมา
เออ กรอบๆไง
ฟันเหลือกี่ที่เองไปเคี้ยว หลุดไม่คุ้มมัน
เที่ยว
ให้คุณผู้ชายเขานิดเดียวเองพอหรือเปล่าเดินไปถามด้วยนะ
แม่เดี๋ยวมากินอีกนะวิงแซ่บ
อ่า
บอกเขากินเล่นเล่น เอาข้าวเปล่า
เค เอฟ ซี อุ่นได้นะถ้ามันไม่
เขา
ไม่เนี่ย
อืม
รอ
น้ำมันเยอะๆร้อนๆลง
เหรอ
อืมใช่
แป๊บเดียวแล้วขึ้นเลยแต่ต้องน้ำมันร้อนๆจริงๆเลยนะ
ขึ้นมาเลย
ไอ้พวกเนี้
คือ
เราเอาขึ้นเลยเหรอ
ยอย่าไปเวฟ
อือ
เวฟแล้วหิว
น้ำมันร้อนๆเลยนะเยอะๆแล้วก็เอาลงไปเอาลง
ไหนลองใส่
อร่อยเหมือนเดิม
ไปแช่ฟู
พี่นุ้ยสิอือ
น่าจะไม่เกินสิบห้าวิอ่ะเอาขึ้นเลย
พี่นุ้ย ยายอย่าทำทำอย่างนี้สิ
กรอบ
กรอบ
อือ
อร่อยเหมือนเดิมเคยทำ
แต่ถ้าน้ำมันน้ำมันไม่ร้อนเอาลงไปเอาขึ้นมาแฉะ
เนี่ยยายทานตลกอีกแล้วอ่ะพี่
มัน
ถ้าจะอุ่นๆแค่นั้น
นุ้ย อือ
ไม่รู้เดี๋ยวยัง
อือ
ดูดิ
ไขมันยาย
ไปขูดหุงข้าวให้ยายกิน
มีห้องด้วยนะห้องพี่นุ้ยอ่ะ
พี่นุ้ยดูนะเดี๋ยว
ต้องโกกกิน
พี่นุ้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวลงเลงลงเลง
ตุ้งเลงตุ้งเลง
โอ้ยมันนิ่มอ่ะ
อืมเหมือนบีนะ บียังไม่นิ่มขนาดนี้
นิ่มอ่ะ
ตุ้งเลงตุ้งเลง
อันนิ่ม
เนี่ยเห็นเลย
บัวชอบไปจับยายทานเล่นตัวยายทานนิ่ม
อืม
เมื่อก่อนยายผ่อนบัวยังไม่โตยายผ่อนไม่ค่อย
อย่าผ่อนเนื้อแข็งกว่านี้
โอ้ ยไขมันเต็มเลยยาย
อืม
หนัง
เขาไม่ค่อยได้ขยับ เนื้อแข็ง
เด็กอิน
ไม่ต้องโกกนะผมมาตัดอย่างเดียว
โอ้ไม่เคยโกกแล้วไม่ได้โกกมาหลายปีแล้ว
ต้องปลูกแล้วผมขาวเลยสวย
ผมขาวเท่นะบัวนะ
ใช่ผมขาวเท่
เดี๋ยวไปทำสีผมมา
อืม
ไขมันยายพี่น้อยตอนนั้น เอาผมมานี่
เดี๋ยวไปตัดตรงต้นต้น
นี่เอาผมมานี่
ไปตัดนุ่นก็ได้
อมพี่น้อยผมมันยายย้อย
เออมันยายทานย้อยยายทานไม่ใส่เสื้อใน
ยังยังไม่เยอะ
เอาอีกชิ้นเดียวเร็วสู้สู้ยายทาน
เนี่ย
อีกชิ้นเดียวกินให้หมดเนี่ย
กินกรอบๆมันมักกินกรอบ
สู้สู้อะสู้สู้อะสู้สู้ตา
ยิ้มเลย ใหญ่ๆ
ๆเรายังกินกรอบ
กระดูก
แม่ไปเล่นไอ้ขีดขีดกันปะ
ๆอืมเดี๋ยว
ถ้างั้นหนูไปเล่นรอนะ
กิน แดดไหม
ไม่มี
ให้ได้ลุ่มๆจ้ะ
ไปเล่นลอง
พี่น้อยไปอยู่กับหนูไป
ผมก็ยาวทุกไม้เลย
อิ่มยังกิน
ตัด
เค เอฟ ซี อิ่มยัง
ตัดได้สั่นตื้อเลย
กิน เค เอฟ ซี อร่อยไหม
ไป
เค เอฟ ซี ไก่ เค เอฟ ซี อร่อยไหม
เลยเลย
อิ่มแล้ว
อิ่ม
ชูสองนิ้วสิ
อิ่ม
บ๊ายบาย นี่นุ้ยพูดระยองกับยายทานนะคะภาษาระยอง
ยายทัน ยายทานน่ารัก
เออ
ยายทานน่ารัก
ยายทานน่ารัก
ของข้าว
เอ้ผมขาวเลย
เนี่ย
ข้าวโคนเลย
เนี่ยตอนที่ยายทัน
อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้วยายทานอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบสาม
แปดสิบสามแปดสิบสามแล้ว
อ่า
แล้วคุณผู้ชายอ่ะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ ตาเก้าสิบนะคะยายแปดสิบสาม นุ้ยเรียกนุ้ยเรียกยายว่าคุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงผมงอก
เออ
เต็มหัวเลย
ภาษาภาษาระยองจะเรียกยายว่าแม่คุณกับ
เออ
พ่อคุณนะคะตายายตาตาก็จะเรียกว่าพ่อคุณยายก็จะเรียกว่าแม่คุณ นุ้ยเรียกยายทานว่า ว่าแม่ เอ้ยไม่ใช่ คุณผู้หญิง เรียกตาสะตาว่าคุณผู้ชายนะคะ เรียกแบบนี้นะคะ เรียกมาตั้งแต่เกิดนะคะ
พูดกับใครอะไรเนี่ย
ฮะ
พูดกับใครเขาล่ะ
พูดกับ YouTube พูด <laughs> ยายทานยายทานถามว่าพูดกับใคร อันนี้จะลง YouTube นะคะ ก็ลง YouTube ลงเฟซนะคะ คุยกับคุยกับเพื่อนๆนะคะยายถามว่ายายทานถามว่าคุยกับใคร <laughs> หัวขาวนะคะ เท่นะคะ อยากหัวขาวแบบยายนะคะ ไม่ต้องไปกัดเลย bye bye ก่อน เดี๋ยววันนี้นุ้ยกับยายทานไปก่อนนะคะ bye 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 สิ bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดี
เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยจะทานเนี้ยบ๊ายบา
เออยายทานน่ารัก
ย